สนับสนุนโดยกรุงเทพประกันชีวิต หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ สามสิบสอง ปีโฟพัฒนากับประสบการณ์รับสร้างบ้านโดยไม่ใช้ผู้รับเหมาช่วง โทร ศูนย์ สอง เก้า สี่ ศูนย์ สาม เจ็ด แปด เก้า
กลับเข้ามาช่วงนี้ก็ได้เวลาของประเด็นทางเศรษฐกิจค่ะวันนี้จับตาไปที่การประชุมของหน่วยงานด้านเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นภาครัฐและเอกชนที่รองนายกรัฐมนตรีคุณกิติรัตน์
ครับ
ณ ระนองเป็นผู้เรียกประชุมนะคะพูดคุยกันถึง
ครับเกี่ยวกับเรื่องของค่าเงินบาทใช่ไหม
ใช่แล้วก็อีกหลายๆเรื่องเหมือนกันนะคะได้ข้อสรุปในการหารือวันนี้ยังไงติดตามจากคุณเทพกิจค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ เออ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้ข้อสรุปเบื้องต้นยังไงบ้างคะ
ก็ดูเหมือนว่าอาจจะยังไม่มีข้อสรุปนะครับว่าจะต้องปรับลดดอกเบี้ยตามที่รองนายกกิติรัตน์ต้องการหรือเปล่านะครับแต่ก็มีการพูดคุย สี่ ประเด็นด้วยกันนะครับซึ่งสี่
ค่ะ
ประเด็นที่ได้พูดคุยในวันนี้นะครับก็มีการพูดคุยรวมกันทั้งกระทรวงคลังนะครับแบงก์ชาติและที่สำคัญก็คือภาคเอกชนที่มาร่วมพูดคุยวันนี้ด้วยครับ ก็ถือว่าเป็นการประชุมนะครับที่ค่อนข้างที่จะเป็นวงใหญ่พอสมควรนะครับที่มีหลายหน่วยงานเข้าร่วมพูดคุยกันนะครับวันนี้ สี่ ประเด็นที่มีการพูดคุยกันนะครับพาคุณผู้ชมมาดูกันหน่อยนะครับว่ามีเรื่องอะไรกันบ้างนะครับเริ่มจากเรื่องของการใช้จ่ายงบประมาณภาครัฐนะครับที่บอกว่าอาจจะยังไม่เต็มที่มากเท่าไหร่นะครับที่อาจจะต้องมีการใช้งบ มากกว่านี้นะครับเรื่องที่สองครับก็คือการลงทุนภาคเอกชนที่จะต้องมีการสร้างบรรยากาศการลงทุนที่เหมาะสมให้มีการขยายตัวในการลงทุนตามปกติ ประเด็นที่สามนะครับก็คือทิศทางกำลังซื้อและการบริโภคของประชาชนในประเทศและสุดท้ายนะครับก็คือบรรยากาศในการส่งออกและก็การท่องเที่ยว โดยภาพรวมของการหารือกันทุกฝ่ายมีความเห็นตรงกันนะครับว่าปีนี้นะครับเป็นปีที่เศรษฐกิจของประเทศไทยเติบโตได้เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วส่วนเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนนะครับรองนายกกิติรัตน์บอกว่าที่ประชุมได้มีการหารือกันและก็เห็นร่วมกันนะครับว่าอัตราแลกเปลี่ยนที่มีความผันผวนจะทำให้การส่งออกมีการขยายตัวได้ลำบากดังนั้นหน่วยงานต่างๆก็ต้องทำงานร่วมกันเพื่อไม่ให้เงินบาทแข็งค่านะครับหรือว่าอ่อนค่าจนเกินไปเมื่อเทียบกับคู่แข่งขันหรือว่าคู่ค้านะครับรวมถึงไม่มีการผันผวนขึ้นลงมากเกินไปในระยะสั้นๆก็จะเป็นนกลไกให้การส่งออกเป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ในปีนี้นะครับ ส่วนที่ก่อนหน้านี้นะครับรัฐบาลต้องการให้ลดดอกเบี้ยเพื่อแก้ไขปัญหาค่าเงินบาทที่แข็งค่าผู้สื่อข่าวก็ถามรองนายกกิติรัตน์นะครับว่ามีความจำเป็นหรือเปล่าที่จะต้องใช้ในเวลานี้อีกครั้งหนึ่งนะครับรองนายกกิติรัตน์ก็บอกว่าเรื่องดอกเบี้ยนะครับเป็นเพียงหนึ่งในสิบหรือว่าหนึ่งในร้อยเรื่องที่มีการพูดคุยเพื่อดูแลเศรษฐกิจเท่านั้นเอง อัตราดอกเบี้ยเป็นเพียงแนวทางในหลายๆเรื่องนะครับที่พูดคุยกันแต่วันนี้เรื่องที่พูดคุยกันเป็นหลักก็คือการเติบโตของเศรษฐกิจที่มีเสถียรภาพการเติบโตของการส่งออกให้สอดคล้องตามเป้าหมายนะครับเพราะฉะนั้นการที่อัตราดอกเบี้ยและอัตราแลกเปลี่ยนที่เหมาะสมก็ควรจะเป็นหน้าที่ของหน่วยงานต่างๆที่ต้องดำเนินการนะครับส่วนมาตรการควบคุมเงินทุนไหลเข้าภาคเอกชนที่เข้าร่วมประชุมวันนี้นะครับก็ได้ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปพิจารณาตามความเหมาะสมในขณะที่ส่วนราชการก็ไม่ได้ให้ความเห็นที่เป็นพิเศษนะครับแต่ก็มีการสื่อสารไปว่าให้มีการพิจารณาการใช้มาตรการเหล่านี้นะครับด้วยความรอบคอบระมัดระวังและก็ขอให้มั่นใจว่าหน่วยงานของรัฐและเอกชนจะทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ขณะที่ฝั่งของแบงก์ชาตินะครับโดยเฉพาะวันนี้ที่มีการเข้าร่วมประชุมนะครับจากคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.ถึงเจ็ดท่านจากแปดท่านนะครับยกเว้นคุณทองอุไรลิ้มปิตินะครับรองผู้ว่าการแบงก์ชาตินะครับที่ติดภารกิจไปประชุมยังต่างประเทศนะครับ หนึ่งในกนง.ทั้งเจ็ดท่านนะครับที่ร่วมพูดคุยในวันนี้นะครับก็คือผู้ว่าแบงก์ชาติประสานไตรรัตน์วรกุลนะครับก็บอกหลังการประชุมวันนี้นะครับบอกว่าที่ประชุมไม่ได้พูดคุยในเรื่องมาตรการในการดูแลค่าเงินบาทและอัตราดอกเบี้ยนโยบายยังไงนะครับเป็นพิเศษโดยประเด็นที่มีการหารือวันนี้นะครับส่วนใหญ่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความท้าทายทางด้านเศรษฐกิจที่ประเทศไทยต้องเผชิญในระยะข้างหน้านะครับทั้งที่เป็นระยะสั้นและก็ระยะยาวนะครับรวมไปถึงปัญหาอื่นๆที่ประเทศไทยกำลังเผชิญอยู่ในเวลานี้นะครับอย่างเช่นการขาดแคลนแรงงานความจำเป็นในการปรับปรุงเทคโนโลยีการผลิตรวมไปถึงความสามารถในการผลิตระยะยาวนะครับซึ่งทุกฝ่ายก็เห็นสอดคล้องกันว่าสิ่งเหล่านี้เป็นความท้าทายที่ต้องเผชิญในวันข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นทุกฝ่ายต้องช่วยกันทำงานอย่างเต็มที่นะครับขณะที่ในมุมของภาคเอกชนนะครับอย่างประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยคุณพยุงศักดิ์ชาติสุทธิผลนะครับบอกว่าบรรยากาศการประชุมวันนี้ถือว่าดีมากนะครับที่เปิดโอกาสให้ภาคเอกชนโดยเฉพาะกลุ่มอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบในการส่งออกที่เกิดจากค่าเงินบาทที่แข็งค่านะครับเข้าร่วมมาสะท้อนปัญหาที่เกิดขึ้นโดยภาคเอกชนก็ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลค่าเงินบาทและอัตราแลกเปลี่ยนให้มีเสถียรภาพนะครับโดยต้องดูเพิ่มเติมในเชิงลึกด้วยว่าอุตสาหกรรมต่างๆมีช่วงเวลาในการส่งออกสินค้าอย่างไรนะครับเพราะที่ผ่านมาเอกชนบางส่วนได้เสียโอกาสในการส่งออกในเรื่องของเงินบาทที่แข็งค่านะครับรวมไปถึงความกังวลว่าจะสูญเสียคำสั่งซื้อสินค้าในระยะยาวนะครับซึ่งทางกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับอย่างคุณสุรพงษ์ไพศิษฐ์พัฒนพงศ์นะครับก็บอกว่า วันนี้ได้แจ้งให้ที่ประชุมได้รับทราบนะครับว่าการส่งออกรถยนต์ได้รับผลกระทบจากค่าเงินบาทที่แข็งค่านะครับโดยปีนี้ตั้งเป้าส่งออกรถยนต์ไม่ต่ำกว่า สองล้านห้าแสนคันหรือคิดเป็นรายได้ สามหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐเพิ่มขึ้นจากปีก่อนนะครับแต่ถ้าค่าเงินบาทแข็งค่าอย่างนี้นะครับการแข็งค่าของเงินบาททุกๆหนึ่งบาทจะส่งผลกระทบกับการส่งออกรถยนต์นะครับเป็นเม็ดเงินถึง สองหมื่นแปดพัน ล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้น ในมุมของกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยก็มีแนวคิดนะครับที่จะเสนอให้มีการจัดตั้งกองทุนเพื่อช่วยเหลือผู้ส่งออกที่ได้รับผลกระทบจากค่าเงินบาทที่แข็งค่าโดยเงินส่วนหนึ่งที่จะเก็บเข้ากองทุนจะมาจากกำไรของผู้ประกอบการที่นำเข้าที่ได้รับประโยชน์จากการนำเข้าสินค้าที่ได้ราคาที่ถูกลงนะครับแล้วก็มีกำไรในการขายสินค้ามากขึ้นโดยจะนำเรื่องนี้เสนอต่อที่ประชุมครั้งต่อไปด้วยนะครับ ในขณะที่ประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยคุณอิสระว่องกุศลกิจนะครับบอกว่ามุมของหอการค้าไทยในเวลานี้นะครับก็กังวลเรื่องค่าเงินบาทที่แข็งค่าน้อยลงนะครับเพราะว่าทิศทางของค่าเงินบาทอ่อนค่าลงมาบ้างในขณะที่เพื่อนบ้านเริ่มแข็งค่ามากขึ้นแต่เอกชนนะครับมีความเป็นห่วงเรื่องของการเติบโตของเศรษฐกิจของประเทศในระยะยาวมากกว่าโดยมองว่านอกจากรัฐบาลจะดูแลเรื่องของความต่อเนื่องในการผลิตของภาคอุตสาหกรรมตามห่วงโซ่อุปทานแล้วก็ควรจะมีมาตรการในการดูแลในส่วนของภาคการผลิตนะครับที่มีการจ้างงานสูงอย่างเช่นภาคการเกษตรและภาคการบริการนะครับที่มีการจ้างงานถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของแรงงานทั้งหมดและรัฐบาลก็ควรเตรียมวงเงินพิเศษเพื่อช่วยเหลือธุรกิจ เอส เอ็ม อี นะครับเพื่อดูแลผู้ส่งออกที่ได้รับผลกระทบจากอัตราแลกเปลี่ยนที่มีความผันผวนด้วยนะครับ ขณะที่กระทรวงพาณิชย์นะครับเตรียมที่จะทำเวิร์กช็อปกับธุรกิจ เอส เอ็ม อี นะครับในวันที่ สิบหก พฤษภาคมนี้แล้วนะครับ วันนี้นะครับทางปลัดกระทรวงพาณิชย์วัชรีวิมุตตายนนะครับบอกว่าวันที่ สิบหก พฤษภาคมนี้นะครับกระทรวงพาณิชย์จะจัดประชุมเชิงปฏิบัติการหรือว่าเวิร์กช็อปนะครับเพื่อระดมความคิดเห็นในการให้ความช่วยเหลือภาคเอกชนโดยเฉพาะธุรกิจ เอส เอ็ม อี นะครับให้สามารถปรับตัวรับมือกับสถานการณ์ค่าเงินบาทที่แข็งค่าและก็เพื่อจะรับทราบปัญหาที่ เอส เอ็ม อี ต้องการให้ภาครัฐให้ความช่วยเหลือนะครับรวมถึงการชี้แจงแผนงานและมาตรการในการผลักดันการส่งออกที่จะนำมาให้การช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี ให้ส่งออกได้นะครับ โดยในเรื่องของการรับมือกับค่าเงินบาทที่แข็งค่ากระทรวงพาณิชย์ได้เชิญผู้แทนจากสถาบันการเงินผู้แทนจากภาคเอกชนนะครับทั้งสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและก็ตัวแทน เอส เอ็ม อี เป็นรายอุตสาหกรรมเลยนะฮะมาให้ข้อมูลแล้วก็แนวทางรับมือกับ เอส เอ็ม อี ว่าควรจะปรับตัวยังไงต่อไปนะครับในสถานการณ์ที่ค่าเงินบาทมีความผันผวนอย่างนี้นะครับนอกจากนี้กระทรวงพาณิชย์ก็จะมีแผนนะครับที่จะจัดโครงการพี่เลี้ยงผู้ประกอบการนักธุรกิจไทยด้วยนะครับ ก็จะมีการเชิญภาคเอกชนที่ประสบความสำเร็จมาให้คำแนะนำกับธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่เริ่มต้นทำธุรกิจนะครับหรือว่ารายที่ประสบกับปัญหาในการทำธุรกิจแล้วก็จะมีการช่วยเหลือพัฒนา เอส เอ็ม อี ให้มีความรู้ในการบริหารจัดการธุรกิจด้วยนะครับทั้งการบริหารต้นทุนการบริหารอัตราแลกเปลี่ยนระบบโลจิสติกส์นะครับขณะเดียวกันก็จะให้กรมการค้าต่างประเทศและกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศนะครับช่วยการเฝ้าระวังนะครับในเรื่องของมาตรการกีดกันทางด้านการค้าแล้วก็จะได้แจ้งเตือนให้ภาคเอกชนรับมือในการ ตั้งรับนะครับกับปัญหาที่เกิดขึ้นต่อไปในการประชุมเวิร์กช็อปครั้งนี้นะครับกระทรวงพาณิชย์ก็ยังจะได้ชี้แจงแผนงานและก็แนวทางในการทำการตลาดให้กับสินค้า โอท็อป นะครับหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับซึ่งจะช่วยเพิ่มนะครับช่องทางการจัดจำหน่ายให้เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับและประเด็นที่คาดว่าจะมีการหยิบยกขึ้นมาหารือในการประชุมนอกเหนือจากปัญหาเรื่องของค่าเงินบาทแล้วนะครับก็ยังมีประเด็นที่กลุ่มธุรกิจ เอส เอ็ม อี ต้องการในส่วนของการสนับสนุนนะครับเม็ดเงินลงทุนในรูปแบบต่างๆนะครับส่วนจะเป็นลักษณะไหนกระทรวงพาณิชย์ก็จะมีการรวบรวมข้อเสนอในเรื่องนี้และก็นำเสนอต่อรัฐมนตรีพาณิชย์บุญทรงเตริยาภิรมย์ต่อไปด้วยนะครับ พามาดูค่าเงินบาทกันหน่อยนะครับวันนี้นะครับที่มีการประชุมกันนะครับดูเหมือนว่าก็ตอบรับทิศทางพอสมควรเพราะว่าค่าเงินบาทมีทิศทางที่อ่อนค่าลงจากเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับพาคุณผู้ชมมาดูค่าเงินบาทกันหน่อยนะครับวันนี้นะครับปิดตลาดอยู่ที่ ยี่สิบเก้าบาทเจ็ดสิบเอ็ดสตางค์นะครับถึง ยี่สิบเก้าบาทเจ็ดสิบสามสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งถือว่านะครับมีทิศทางอ่อนค่าลงมาบ้างนะครับแต่พอช่วงเย็นๆนะครับก็มีทิศทางแข็งค่ามากขึ้นแหละฮะก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่อาจจะทำให้ทุกฝ่ายนะครับต้องร่วมกันช่วยในการแก้ไขปัญหานะครับเพราะว่าทิศทางค่าเงินบาทนะครับก็ยังแกว่งตัวในกรอบแคบๆนะครับนักบริหารการเงินจากธนาคาร ซี เอ็ม บี ไทยนะครับบอกว่าทิศทางค่าเงินบาทในวันพรุ่งนี้นะครับยังคงแกว่งตัวแคบๆเป็นไปได้ทั้งอ่อนค่าแล้วก็แข็งค่านะครับแต่ก็มองกรอบของการเคลื่อนไหวบวกลบจากวันนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ สิบห้า สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐครับ อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับกับการเดินหน้าทีวีดิจิตอลนะครับโดยเฉพาะช่องบริการสาธารณะนะครับที่ยังเป็นปัญหาอยู่หลายๆฝ่ายนะครับไม่เห็นด้วยกับการที่ไม่เปิดเวทีประชาพิจารณ์นะครับวันนี้นะครับสี่องค์กรวิชาชีพสื่อนะครับได้ออกแถลงการณ์นะครับโดยการส่งจดหมายเปิดผนึกนะครับ เรียกร้องให้กสทช.ออกหลักเกณฑ์ในการให้ใบอนุญาตทีวีประเภทช่องบริการสาธารณะนะครับโดยให้ทั้งคณะกรรมการ สิบเอ็ด ท่านนะครับในการตัดสินใจไม่ใช่คณะกรรมการแค่ ห้า ท่านเท่านั้นนะครับ โดยวันนี้นะครับทาง สี่ องค์กรวิชาชีพสื่อนะครับได้เรียกร้องนะครับว่าการให้ใบอนุญาตนะครับช่องบริการสาธารณะต้องโปร่งใสเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติก็ยังยืนยันถึงความจำเป็นแล้วก็ขอเรียกร้องให้บอร์ดกระจายเสียงต้องออกหลักเกณฑ์และกติกาในการคัดเลือกผู้เหมาะสมที่จะได้รับอนุญาตนะครับเพราะว่ากิจการสื่อมวลชนนะครับเป็นสมบัติของสาธารณะและก็มีผลกระทบต่อสังคมโดยรวมอย่างกว้างขวางนะครับการที่จะให้ใครเป็นผู้รับสิทธิ์ใบอนุญาตเนี่ยจะต้องพิจารณานะครับด้วยความโปร่งใสตรวจสอบได้และต้องให้เกิดการแข่งขันที่เป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วยนะครับ มีการพูดถึงนะครับว่าถ้าหากว่าบอร์ดกระจายเสียงไม่กำหนดหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนประกาศต่อประชาชนหรือว่าสาธารณะนะครับอาจจะถือว่าขัดต่อแผนแม่บทของกสทช.เองนะครับที่กำหนดว่าจะต้องมีการประกาศหลักเกณฑ์และวิธีการรวมถึงเงื่อนไขการจัดสรรคลื่นความถี่ซึ่งเป็นสมบัติของส่วนรวมนะครับและก็อาจจะนำไปสู่การฟ้องร้องคดีความทางศาลได้นะครับจากผู้เสียหายหรือว่าผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียเพราะว่าจากการที่บอร์ดกระจายเสียงละเลยต่อการปฏิบัติหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดอันนี้ก็สุ่มเสี่ยงอย่างมากนะครับขณะเดียวกันองค์กรวิชาชีพสื่อยังเห็นด้วยนะครับว่ากสทช.ไม่จำเป็นจะต้องให้ใบอนุญาตไปพร้อมกัน สิบสอง ช่องในคราวเดียวกันนะครับแต่จะต้องดูด้วยความรอบคอบและก็เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมครับ สู่ประเด็นอื่นในรอบวันมีอะไรที่น่าสนใจไปตรวจสอบพร้อมกันครับ
สามารถคอร์ปอเรชั่นเตรียมลุยตลาดทีวีดิจิตอลปลายปีนี้ โดยจะจับมือกับสยามกีฬาเพื่อเข้าประมูล หนึ่ง ช่อง เพื่อนำมาทำช่องข่าวกีฬา เตรียมงบประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ล้านบาท ประกาศว่าประชาชนจะเริ่มรับชมได้ประมาณปลายปีนี้ มหกรรมบ้านและคอนโดครั้งที่ ยี่สิบแปด ปิดฉากไปแล้ว โดยจำนวนผู้ชมงานลดลง ตั้งเป้าไว้ว่าจะมีผู้ชมงานไม่น้อยกว่า หนึ่งแสน คน และสามารถทำยอดขายตลอดงานได้ราว สี่พัน ล้านบาท ซึ่งเพิ่มขึ้นจากงานในปีที่แล้วมียอดขาย สามพันหกร้อย ล้านบาท มหกรรมการเงินครั้งที่ สิบสาม หรือ Money Expo สองพันสิบสาม ได้ปิดฉากไปเช่นกัน ยอดธุรกรรมกว่า เก้าหมื่น ล้านบาท สินเชื่อบ้านครองอันดับหนึ่งกว่า หกหมื่นสองพัน ล้านบาท สินเชื่อ เอส เอ็ม อี หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท เงินฝากทะลุ สี่พัน ล้านบาท เสริมสุขโชว์ยอดขาย S หก เดือนทะลุ สี่พัน ล้านบาท คาดทำได้ตามเป้าปีแรก แปดพัน ล้านบาท จากกระแสความชื่นชอบในรสชาติที่ถูกปากและคุ้นเคย ย้ำจุดแข็งสูตรสำเร็จกองทัพน้ำอัดลมครบลาย เครือข่ายจัดจำหน่ายแข็งแกร่ง
และไม่ว่าภาวะเศรษฐกิจจะหัวขึ้นหรือว่าดิ่งหัวลงนะครับพบกับผมเทพกิจ ฉาสุริยวงศ์ได้ในเก็บตกเศรษฐกิจจันทร์ถึงศุกร์ครับ